สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเปิดข้อความอบอุ่นจากไรอัลกาจบัณฑิตถึงลีโออธิปหลังยุติแชมป์สองร้อยสมัยในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคครับการที่ลีโออธิปโสดาได้แชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคสองร้อยสมัยทำให้เขาครองสถิติดังกล่าวเท่ากับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินครับซึ่งล่าสุดตัวของไรอัลกาจบัณฑิตที่อยู่ในรายการก็มีข้อความถึงน้องที่ยึดเขาเป็นไอดอลและก็มีเส้นทางเหมือนกันครับโดยทางรายการได้เผยข้อความข้อความหนึ่งนะครับของไรอัลถึงลีโออธิปว่าไม่ว่าจะวันที่แย่หรือวันที่ดีจะมีพี่คนนี้อยู่ข้างๆเสมอและรักเขาเหมือนน้องชายนี่คือการสิ้นสุดแต่มันคือการเริ่มต้นค่อยๆเดินและเดินไปให้ไกลที่สุดพี่เป็นกำลังใจให้เสมอในขณะเดียวกันลีโออธิปนะครับก็ได้เผยถึงไรอัลกาจบัณฑิตนะครับบอกว่าผมเดินทางมาสองร้อยสมัยเพราะผมมีพี่ไรอัลเป็นไอดอลและตัดสินใจจบการแข่งขันที่สองร้อยสมัยเหมือนกับตัวของไรอัลแบบเป๊ะๆนอกจากจะคว้าแชมป์รายการไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัยเหมือนกันแล้วนะครับล่าสุดตัวของลีโอเองก็มีผลงานเพลงออกมาให้แม่ๆได้ฟังกันครับกับเพลงที่มีชื่อว่าขอลาเช่นเดียวกับตัวของไรอัลที่มีผลงานเพลงหลังจากยุติการแข่งขันรายการทันทีครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ